ความจริงของชีวิตคือ ทุกคนต้อง
ตาย
อยากตายก็
ตาย
ไม่อยากตายก็
ตาย
ตายแล้วไป
ปรโลก
ปรโลก ไม่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ จะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม จะเป็นชาติไหนภาษาไหนเนี่ยตายแล้วก็ต้องไป
ปร
ปรโลก ซึ่งมีคติเป็นสองอย่างคือ
สุคติกับทุกขติ
สุคติกับทุคติ นี่ทุคติ หรือไม่ก็เป็นเปรต เป็นอสุรกายมีกายวิกลวิการ เป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ละคติคือในสุคติและ ทุคตินั้นน่ะมีชีวิตยืนยาว ยาวนานมากเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเป็นหลายๆล้านปีมนุษย์ เป็นกัปเป็นมหากัปจนลืมกันไปเลยแหละ ก่อนจะเดินทางไปสู่ปรโลก ก็จะต้องเข้าสู่สมรภูมิศึกชิงภพ ปิดงบดุลชีวิต การไปสู่ปรโลกเขาจะไม่ตัดสินกันที่ ใคร หล่อใครสวย ใครขี้เหร่หรืออัปลักษณ์ ใครรวยหรือจน ใครจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่มาจากไหนก็ตาม จะมีพวกพ้องบริวารเยอะมีอำนาจศาสนาใครตาม เขาตัดสินกันที่ บุญและบาป เพราะฉะนั้นสิ่งไรที่ได้กระทำไว้ก็จะมาปรากฏให้เห็นเป็นกรรมนิมิต ตอนใกล้จะละโลก ซึ่งจะเห็นได้ด้วยตัวของตัวเองเพียงลำพัง ผู้ที่อยู่แวดล้อมไม่อาจจะเห็นได้ ใครได้ทำความดีเอาไว้ ภาพดีๆก็จะเกิดขึ้นในใจ ใจก็จะผ่องใส สุคติก็จะเป็นที่ไป แต่ถ้าใครทำความชั่วเอาไว้ ภาพไม่ดีก็จะมาปรากฏให้เห็นในใจ ใจก็จะเศร้าหมองไม่ผ่องใส ทุคติก็เป็นที่ไป เห็นภาพรางๆแล้วก็ชัดเจนขึ้นไปเรื่อยๆชัดเจนขึ้น นี่ฝันในฝันไปนะเป็นอย่างเงี้ย อ่า ลองแห่ๆมาเลย อืมมาแล้ว นี่ถืออุปกรณ์มาเลย อื อุปกรณ์ก็เหมือนกันในเมืองมนุษย์ แต่ว่าขนาดใหญ่กว่า เพราะตัวนายนิรยาบาล ที่เกิดขึ้นโดยวิบากกรรม ตัวใหญ่ ปานภูเขาโลกา อุปกรณ์ก็ใหญ่ น้ำภายในจะเป็นสีดำ เป็นน้ำกรดที่ร้อนแรง ตัวเห็นเข้ากันด้วยตัวเองคตินิมิตนั้นหมองหนักเข้าไป ความหมองพากายละเอียดออกไปจากปากช่องจมูก แล้วก็ผ่านอุโมงค์มิติสีดำไปยังภพภูมิแห่งความเสื่อม โดยไม่ต้องมีใครนำไป ไปเอง ไปยังดินแดนที่มืดมิด ดินแดนนี้มีแต่ความมืด มืดทั้งภพ มืดถึงสัตว์ในภพนั้น ในนิรยาบาลสัตว์นรก เปลวไฟสีดำ ซึ่งมนุษย์จะไม่เคยเห็นหรอก มีความร้อนแรงมาก น้ำกรดกับสีดำอะไรทุกอย่างมันสีดำไปหมดเลย แต่ภาพที่จะให้ดูนี้เนี่ยได้พยายามทำสีสันขึ้นมาให้เจือจางลง เพื่อจะได้เห็นได้ชัดเจน ตายไปสู่มหานรก ตัวก็ผอมดำ ตัวใหญ่ในปานภูเขาย่อมย่อม ผอมผอมทั้งดำ มีเปลวไฟนรกสีดำ พื้นก็ร้อนแรง แล้วก็ถูกห้อมล้อมด้วยนายนิรยาบาล ผู้จะมาทำหน้าที่ทันทรมาน พร้อมด้วยอุปกรณ์ในการทำทรมาน มาถึงก็ไม่ต้องคุยกันเลย ลุยกันเลย จับขึงพืชนอน นี่ แล้วก็กรอกน้ำที่ตอนเป็นมนุษย์ได้ชอบ แต่ตอนมาอยู่ในมหานรกขุมห้านี้ แต่แปรมาเป็นน้ำกรดสีดำร้อนแรง เข้าไปในปาก ผ่านไปทางไหนก็ไหม้ละลายมาหมด นี่ ผ่านทางไหนก็ไหม้ ละลายเรื่อยมา จนกระทั่งละลายทั้งตัว นี่ละลายทั้งตัว ตายแล้วฟื้น ตายแล้วฟื้น คืนชีพขึ้นมาใหม่ เป็นอย่างนี้นับครั้งไม่ถ้วน เป็นเวลาเป็นพุทธันดรทีเดียว คือยาวนานมาก หลายล้านปีในเมืองมนุษย์ จนกระทั่งไม่ต้องนับกันเลยชายคนนี้นี่ นี่ใจเนี่ยไม่หมองไม่ใส ตายแล้วกายละเอียดถอดกายมาอยู่ตรงนี้ ตายแล้วก็ออกมาวนเวียนอยู่บนพื้นมนุษย์ ไปเยี่ยมเยียนคนโน้นคนนี้เราเห็นเขาได้ยินเขาแต่เขาไม่เห็นไม่ได้ยินเรา พอครบเจ็ดวันให้โอกาสในการระลึกนึกถึงบุญ นึกไม่ออกเพราะว่าใจมันฟุ้งเนี่ยไม่เคยทำ ไปเที่ยวที่ไหนเยี่ยมเยียนไหนก็จะต้องกลับมาที่เดิมที่ตัวตาย ตายโรงพยาบาลหรือที่บ้าน หรือที่ตรงไหน กลับมาที่เดิม พอครบเจ็ดวัน หรืออยู่ในช่วงเจ็ดวัน นี่มาแล้ว ผิวดำทีเดียว กุมพันมาแล้ว ยักษ์ถึงมีหน้าที่ ที่จะนำพามนุษย์ที่ใจไม่หมองไม่ใสมาก ไปสู่ปรโลก แล้วเขาก็ คล้องมือเลยเนี่ย นี่ก็ ถือว่าชายคนนี้ไม่ค่อยมีพิษสงเท่าไหร่ก็เลยมาแค่สาม ถ้าหากว่าผู้ตายมียศถาบรรดาศักดิ์มากเขาก็จะเพิ่มปริมาณจากสามเป็นห้าเป็นเจ็ดเป็นเก้าเป็นอะไรต่างๆเยอะแยะ มีอาวุธหลากหลาย ข่มขวัญให้นักโทษกลัว แล้วก็ทะลุมิติไปสู่อีกภพหนึ่ง เปลี่ยนมิติเลย ฟึดจากมนุษยโลกสู่ยมโลก ทั้งคอทั้งข้อมือมีโซ่ล่ามมาหมด นี่ยังดีนะเดินธรรมดา ส่วนใหญ่จะลากกันเลยแหละ ถ้าดิ้นรนก็โดนอัด นี่เพื่อให้สุภาพก็เลยให้เดินมา แล้วก็ ไปเจอหมู่เดียวกันเลย หมู่ที่มาพร้อมกัน มารวมกันอยู่ลานหน้าโรงวินิจฉัย อาคารที่มีเยอะนะ ครบทุกเขตที่อยู่บนโลกมนุษย์ ตามเขตทั่วโลก ถ้าชาติฝรั่งเหมือนฝรั่งจีนเหมือนจีนไทยเหมือนไทย แล้วก็นี่ผู้ประกาศเรียกชื่อ เนี่ยยืนอยู่คล้ายๆโพเดียมเนี่ย ตัวใหญ่ แล้วก็มีทหารอยู่ข้างหลังเจ้าหน้าที่ถือหอก ซีกนี้ก็เรียกซีกนี้ให้เข้าตรงกลางแล้วก็เข้าไป ผู้ที่ไปยมโลกสยองทั้งนั้นเปลือยกายหมด ก็เดินกันขึ้นไป เดินเข้าห้องโถง ห้องพิจารณา ในนี้ทั้งทึมทั้งอึดอัดทั้งร้อนแต่ก็ยังพอมีแสงที่เห็น แสงไฟนี่ยังคล้ายในเมืองมนุษย์ แล้วก็จะยืนเรียงนี่ข่มขวัญกันไปหมดเลย แล้วก็ เรียกคนหนึ่งเข้าไปข้างใน ไปนั่งคุกเข่าต่อหน้าพญายมราช ตรงนี้แหละน่าสะพรึงกลัวมาก ใครมาอยู่ตรงนี้นี่ จะมีฐานะเท่ากันคือเป็นนักโทษ จะกลัวหมดเลย ผู้นำมาก็จะอยู่ตรงแถวของเจ้าหน้าที่สองข้างทางน่ากลัว และนี่ก็พญายมราช ก็คือกุมพัน ยักษ์ชั้นจตุมหาราชิกา ดวงตาจะแดงนะ มองแล้วเห็นลูกในตาก็กลัวแล้ว ไม่กล้าสบตาแล้ว เสียงก็ห้าวกังวานลึกน่ากลัว นี่ผู้ช่วยพญายม นี่สุวรรณเลขา ก็จะมีสมุดหนังสัตว์เปิดขึ้น เปิดเหมือนเปิดใบลาน มีภาพของการทำความชั่ว นี่สุวรรณเลขาดูบัญชีทองคำ ดูกรรมดี เปิดพลิกขึ้นไปทางด้านบนมีภาพเกิดขึ้น เสียงเสริงมีหมดเลย อยู่ที่นี้ ภาพที่จะปรากฏในบัญชีเนี่ยมันจะลอยออกมานะ จะลอยออกมานิดนึง ลอยอยู่กลางอากาศ จะมีภาพต่อๆไป และภาพนั้นก็มาปรากฏข้างหน้า นี่ลอยออกมาอยู่กลางอากาศ ห่างจากผนังมานิดหน่อย นี่ก็จะเห็นอย่างนี้แหละ จอยักษ์เลย นี่เจ้าจำได้ไหม นี่พญายมพูดไปซักไป ถ้าไม่ได้นั่งนิ่งๆ มือไม้ตั้งแต่ชี้โน่นชี้นี่อะไร ชี้หน้ามันคุยมัน พอภาพแห่งความดีเสียงท่านจะนุ่มนวล นี่จะมีภาพเหล่านี้เกิดขึ้น พอ นักโทษบอกใช่ครับผมเคยมาตรงนี้แหละ อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้พอพูดปั๊บใจมันปลื้ม กายที่เปลือยอยู่ก็มีเสื้อผ้านุ่งเพราะใจเกิดปิติ นี่มีผ้านุ่งผ้าสีขาว พร้อมแล้ว พร้อมที่จะไปสู่สุคติ นี่ภาพนี้จะชัดเจนแจ่มใสล่าเริงทีเดียวแหละ นี่สุวรรณเลขา กำลังดูบัญชีกรรมชั่วของอีกรายหนึ่ง มือเพลิงไปจุดเผาบ้านเผาเมืองเลย ในภาพนี้ลอยออกมา ภาพมาปรากฏอยู่ ข้างหน้าพญายมราชฟ้องด้วยภาพ ตอนเป็นมนุษย์เจ้าทำอย่างนี้ใช่ไหมปฏิเสธไม่ได้ เห็นตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้ตกใจเลย เฉาหนักเข้าไปอีก พอเห็นภาพนี้เข้า พญายมราชก็จะมีวิธีถามอะไรต่างๆที่ ทำให้เราระลึกนึกถึงบุญแต่มักจะตอบกันไม่ได้จะพรั่นพรึง จะถ้าเห็นอย่างนี้แล้วก็ นึกได้ไหมว่าเคยทำบุญอะไรเนี่ย หัวใจกำลังจะวายมันนึกไม่ค่อยออก ถ้าทำบุญสม่ำเสมอแต่ว่าจิตในช่วงที่ไปนั้น ไม่หมองไม่ใสนะยังพอนึกได้
ครับ
จะมีคำถามคำตอบอะไรซึ่งเราควรจะศึกษาวอมๆไว้ก่อน เผื่อไปถึงนั้นถ้าท่านถามมาเราจะได้ตอบได้ถูก
ครับ
ศึกษาไว้ใครพร้อมที่จะไปก็มาศึกษากัน เราก็ต้องพูดให้เข้าทางของเราให้ได้นะ
ครับ
เวลาไปนั่นนะ นี่ เจ้าเคยทำอย่างนี้ไหม เคยครับแต่ ผมก็เคยทำอย่างนู้นด้วย
อ่า
อ่า เคยเป็นผู้นำบุญเคยนู่นเคยนี่อ่ะงั้นเปลี่ยนภาพเดี๋ยวจูงกันไปได้เรื่อยๆเลย หรือดูนี่ไปเสร็จ เจ้าเคยบวชพระไหม เคยบวชคนอื่น อะไรอย่างนี้
ครับ
หรือเคยเห็นคนอื่นบวชใช้ได้ อาเจ้านึกให้ดีๆสิ เนี่ย แล้วก็เห็นพระที่เดินผ่านมาไม่ตอนเช้าที่เขาบิณฑบาตนั่นนะ โอ้มาเยอะแยะเลยอจิตเริ่มอย่างนี้ไง ท่านก็จะจูงใจไปเรื่อยๆหวังจะช่วยแต่ถ้าบาปหนักๆก็พูดอะไรก็ไม่เคยเห็น
อ๋อ อ๋อ
เห็นไหมพระบิณฑบาตที่ผ่านๆมา ไม่เคยเห็นเห็นแต่นกขมิ้น บินผ่านไปนู่นอีก มันอย่างนี้ พญายมราชสั่งลงโทษเลย คือภาพบุญไม่ค่อยมีมีแต่ภาพบาปปรากฏเกิดขึ้น ก็จะสั่งลงโทษ เอาไป ลงนรกยมโลก ยมโลกนี่ยังโทษเบาก็ถือเป็นละหุโทษนะเบากว่าอุสธนรกขุมบริวาร ทรมานน้อยกว่า และเบากว่ามหานรกมาก นี่แล้วก็จะฉุดกระชากลากตัวกันไป โดยไม่มีความสงสารอะไรเลย
ช่างเป็นมงคลแก่จักษุพวกเราจริงแท้ ดูสิ เมื่อโอชารสและสุคันธรสแห่งปูวทิพย์ ซึมซ่านไปทั่วทิพยกายของแม่เจ้าเทพนารี วรรณสิริอันเลิศก็ยิ่งผุดผ่องใส แม้บุญยรัศมีก็ดูเปล่งปลั่ง งามระยับจับเนตร วิเศษสุดจะพรรณนาเลยทีเดียว
ใช่แล้วจ้ะพี่จ๋า แม่เหนือเกล้าของเราน่ะ ทรงเป็นทิพยนารี ผู้สั่งสมบุญมาดีแล้วแต่ครั้งอดีต เพียงแม่เจ้าดำริที่จะเสวยปูวทิพย์ ปทุมรัตนะก็นำปูวทิพย์มาดังความประสงค์
เหนือหัวเจ้าขา เมื่อครั้งที่บ่าวเป็นมนุษย์ ได้ทัศนาภาพที่แม่นายเคยสร้างบุญ ก็มีจิตชื่นชม ร่วมเปล่งวาจาอนุโมทนา แต่ไม่ได้ทำเองด้วยมือตน จึงได้เพียงผล มาเกิดใต้ร่มบุญแห่งแม่นายในวิมานทองนี้ บ่าวซาบซึ้งในบุญญกิริยาของแม่นายเหลือเกินเจ้าค่ะ
พวกเจ้านำเรื่องในปางก่อนมาเล่า ใจของเราก็ปลื้มปิติทุกครั้งที่ได้สนทนา ในสมัยนั้น เราเกิดเป็นกุลธิดาชาวเมืองเดียวกันกับพวกเจ้า แต่เรามีอัธยาศัยรักในการสั่งสมบุญ ทุกๆเช้าเราจะเตรียมอาหารหวานคาว รอใส่บาตรแก่พระภิกษุสงฆ์ ผู้มุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพาน ปิติของเราเกิดขึ้นทั้งก่อนถวาย ขณะถวาย และหลังจากที่ถวายไปแล้ว เราปฏิบัติเช่นนี้ ตราบจนสิ้นอายุขัย ละจากอัตภาพมนุษย์ด้วยจิตที่ผ่องใส เสมือนหลับแล้วตื่นขึ้นกลางวิมานทอง พรั่งพร้อมด้วยสหายบริวารที่รู้ใจเยี่ยงพวกเจ้า